สวัสดีค่ะและนี่คือ The Story of Yaya u ya r a s i ย a s เป r b a บันค่ะช่วงแรกๆที่แบบพวกเราไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนมากๆก็เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ what's going on จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสรุปเราเป็นอะไรกันหรอแบบมันจะไปได้ไกลจริงไหมน่าแล้วตอนที่เริ่มรู้สึกอะไรโอเคมันคงขึ้นก็เก็บมันไม่ไว้แล้วต้องบอกให้คนรู้ <laughs> เราจริงๆนะคะยากแค่เจอคนที่ดีะคะ่ะถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ไปอย่างนี้หรอก I'm very lucky ที่เจอคนที่ผักเราเพื่อที่จะไปโกของเราอะคะ่ะมันไม่ง่ายเลยนะพวกเธอกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ <laughs> ชอบที่พี่แแบร์เป็นคนที่ธรรมชาติมากๆค่ะในในในมุมที่แบบเก็บความลับไม่เป็นจับผิดก็คือแบบลกึกลักที่สุดในโลกแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบผู้ชายคนนี้จะไม่มีทางโกหกเราได้ because เขาเก็บไม่เป็นจริงๆอะค่ะแล้วก็เหมือนว่าเขาทําทุกอย่างแบบด้วยความคิดที่แบบมีความนาอีพอสมควรก็เลยรู้สึกว่า ทุกวันนี้เรายังมีแบบโมเมนต์ที่เราไม่ค่อยโตกันเยอะพอสมควรเรารู้สึกดีใจและ grateful ที่พี่แบร์รับยาในความที่ยาติ้งต้องพอสมควรได้ในอย่างงี้ค่ะในอายุที่เราเป็นแล้วค่ะ วันก่อนเห็นในในติ๊กต็อกที่เขาจะเหมือนแบบบอกว่าแบบตอนที่แฟนเดินออกไปจากบ้านแล้วเขาหันมาบอกว่า I love you แล้วเราไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยก็ลองทํากับพี่แบ๊บแล้วเขาก็แบบทำไมไม่พูดกลับทำไมไม่พูดกับวิ่งกลับเข้ามาในบ้านก็เลย say tell me you love me อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยรู้สึกว่าโอเค he's still very like ถ่ายแสดงว่ามุกนี้ใช้ได้กับคู่เราได้ อย่างที่บอกค่ะมันคือความมั่นคงค่ะช่วงแรกๆที่แบบพวกเราไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนมากๆก,ก็เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่รู้ what's going on เหมือนแบบ,บงานก็เยอะทุกอย่างมันเยอะไปหมดจนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสรุปเราเป็นอะไรกันหรอแบบมันจะไปได้ไกลจริงไหมนะเหมือนแบบยาาเป็นคนที่คิดกว้างพอสมควรค่ะเลยช่วงแรกๆก,ก็แบบ let's keep it for us because เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไง แล้วตอนที่เริ่มรู้สึกอะไรโอเคมันคงขึ้นก็เก็บมันไม่ไว้แล้วต้องบอกให้คนรู้ <laughs> แ้้มันเป็นมันเป็นการตัดสินใจที่ like, พร้อมกันค่ะมันก็เลยออกมาได้แบบสิกว่าปี13-14าปีอย่างได้ค่ะม,มันไม่ได้สวยงามตลอดเวลานะคะ nothing is perfect all the time บบกโอ้กว่าจะมาถึงจุดน,นี้ได้มันลุ้มขึ้นลุม้มตกเหวกันมาพอสมควรค่ะก็เหมือน อของวัยรุ่นทั่วไปนไ, <No. S 1> ไม่มีทางเหมือนวัยรุ่นเพราะว่าพวกเราโตเกินวัยรุ่นตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นค่ะเพราะเราทางานกันหนัก,นกตั้งแต่ตอนนั้นมันไม่ง่ายเลยนะพวกเธอกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ <laughs> คิดว่าต้องคุยกันเยอะๆแล้วรู้สึกว่าปัญหาโดยส่วนมากมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าเรามักจะคิดว่าคนที่บบอยู่ด้วยกันทุกวันเขาจะต้องเก็ต ว่าเราสื่อสารอะไรอยู่ทั้งๆที่เราอาจจะแบบไม่ได้บอกเต็มร้อยจะเลยคิดว่าการบอกคนที่เรารักและคนที่เราต้องการให้เขาเข้าใจเรา mm hmm. ก็ควรจะบอกเขาแบบอธิบายอย่างชัดเจนว่าต้องการอะไรจะได้ต้องไม่ต้องมานั่งรอว่าแบบทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมท,ทำไมเขาไม่เข้าใจหรือยู่ด้วยกันมาเป็นชาติแล้วทำไมถึงไม่เก็ตสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที สมองคนมันไม่ได,มไมได้มันไม่ได้เล่นไปในทางเดียวกันค่ะก็คุยกันให้รู้เรื่องแบบ100%เอร์เซนว่ารู้สึกยังไงค่ะมันจะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ <c oughs> เอาจริงๆนะคะ I'm sorry ยากแค่เจอคนที่ดีค่ะถ้าเราเจอคนที่ไม่ดีอ่ะมันก็มันก็ไม่ไปอย่างนี้หรอกมันก็จะไดไวิ่งไป่ I'm very lucky ที่เจอคนที่ผักเราเพื่อที่จะ ไป goal ของเราอะค่ะก็ถ้าถ้าจะให้คำแนะนำก็ต้องหาคนที่เรารู้สึกว่าใช่เขาบอกว่าเจ้าสาวเวลาเตรียมงานค่ะกลายเป็นกอตซิล่าแบบไบรท์ซิล่าใช่ไหมคะใช่ใช่เราคิดว่าเราจะเป็นไหม ก็ขอโทษทีหลัง <laughs> <laughs> หนูคิดว่าหนูอาจจะระงับตัวเอง <laughs> แบบแบบหลังจากที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็ขอโทษแล้วก็ move on <laughs> ไม่รู้ว่าไม่อยาก make any promises เผื่อเป็นจริงค่ะ <laughs> เพราะว่าเพื่อนทุกคนที่แต่งงานมาก็ <laughs> ก,ก็ก็เตือนยา่า <laughs> ว่าแบบต้องแบบต้องใจเย็นๆมากๆ <laughs> เพราะว่าบางทีเราสื่อสารแต่คนที่เราคุยด้วยเขา,าอาจจะไม่เก็ตตามภาพเราอะไรเงี้ยก็ต้องแบบฮื ก็บางครูเขาจะทะเลาะกันตลนอดบางทีแบบผู้ชายบอกวามใจเราแต่เ,แเ,เ,เราเห็นวาของของเรามีเหตุการณ์บางอย่างไม่มีเลยคะ่ะ yeah this is this is very good เพราะว่าเราเราต้องการ the same thing ตลอดเวลาก็รู้สึกว่าแบบเซอร์ไพรส์พอสมควรบแบบแวนูก็ชอบอันเดียวกันอาหารก็เลือกอันเดียวกันวิธีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ like, like the decoration อะไรเงี้ยค่ะก็จิ้มอันเดียวกันถือว่าเทสเดียวกันค่ะ จริง่ารู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างสมดุลในชีวิตจนถึงทุกวันนี้ยังทําไม่ได้เลยค่ะแต่ว่า่ารู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูแลตัวเองได้ดีที่สุดคือเราต้องฟังร่างกายตัวเองค่ะส่วนมากตอนนี้มันจะมีพวกเหมือนว่าอิมโฟล์จากโซเชียลมีเดียที่บอกว่าเราต้องทํา1 2 3 4แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราเลยก็ได้ค่ะบางทีเราแค่ต้องกลับมาแล้วก็ฟังตัวเองว่าอะไรโอ้ทำไมวันนี้เหนื่อยจังเลยทาไมทางานแล้วรู้สึกว่าแบบอ๋อ so toxic ก็คือเราต้องกลับเข้ามาสู่บ้านข้างในตัวแล้วก็คุยกับเขานิดนึงว่าสรุปเธอต้องการอะไรอะ่ะ ฉันทําอะไรไม่ถูกตรงไหนบ้างหน้าอะไรอ็กซิซาแบบนี้ก็ไม่ดีอดไดเอแบบนี้ก็ไม่ดีเจอเพื่อนกลุ่มนี้แล้วรู้สึกว่าอะไรอืมอันีมันคือการตัดสินใจอย่างมั่นคงในตัวว่าอะไรโอเคฉันจะเลือกแพสใหม่จะทําอันนี้ใหม่จะไม่ตามกระแสะที่ที่คนอื่นทำอะไรอย่างี้ค่ะ Just a little trick c a u ่ e รู้สึกว่าเพิ่งค้นหาสิ่งนี้เจอเหมือนกันค่ะว่าแบบจริงๆแล้ว คำตอบมันอยู่ในตัวเราคิดว่าเ็นประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นนักแสดงยังไหยังยังค่ะยังยังรู้สึกว่าถ,ถึงแล้วว่าทํางานมานานพอสมควรแล้วยังรู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มแล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังติตัวเองเยอะอยู่คะ่อะอก็เลยคิดว่ามันมีอีกหลายอย่างที่ย่าเชื่อว่าย่าทาได้ดีกว่านี้แค่แค่ขอชั่วโมงบินเพิ่มประสบการณ์ชีวิตเพิ่มอีกนิดน,นึง อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นแบบแบบเบบีสเตปอยากลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลาค่ะย่า yeah, รู้สึกว่ามันท้าทายความสามารถในในมุมมองที่โปรดักชันเมื่อทำงานกับกับเมืองนอกอะค่ะเขาจะแบบทุกอย่างมันจะเป๊ะตามเวลาเพราะฉะนั้นมันมันท้าทายที่ว่าเราต้องเตรียมตัวแบบ200%ค่ะเพราะว่า ส่วนมากเราเตรียมตัวมา100%ตอนที่ไปถึงหน้าเซตด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างมันจะทําให้เหลือแค่50เพราะว่าเราตื่นเต้นเอ่ยอากาศไม่เป็นใจวันนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสําหรับโปรดักชันที่ต้องทํางานกับฝรั่งนะคะมันต้องเตรียมตัวมา200เพื่อที่จะอยู่หน้าเซตแล้วมันร้อยเต็มอะค่ะย่า yeah, รู้สึกว่ามันไม่ได้เหนื่อยเพิ่มแต่ว่าแค่มันต้องพยายามเพิ่มค่ะเพื่อที่จะอยู่หน้าเซตแล้วมันธรรมชาติเอาจริงๆนะคะ like พยายามสุดชีวิต because นี่คืองานที่เรา อยากทํานี่คืองานที่เราแบบพา s ช o น a t e ด้วยมากๆ <c oughs> ก็เลยบอกเลยค่ะว่า it doesn't come easy มันต้องใส่ใจ100%มันต้องใส่กาย100%มันต้องฝึกตัวเองมันต้องเสียสละหลายอย่างมากๆ social life บายยมันต้องทุ่มเทไปก,กับกับการทำงานไปเลยย่ารู้สึกว่าย่ามาอยู่จนจุดนี้ได้ย่าอยากปบมือให้ตัวเองในระดับหนึ่งว่า I fought to be here คะ่ะ <c oughs> อย่างว่ามันเป็นอีกสเต็ปหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ที่อยากลองทำมานานแล้วไม่เคยเล่นหนังที่พูดภาษาอังกฤษขนาดนี้ปกติจะไม่ค่อยรับหนังที่มีผีอะไรอย่างเงี้ยเพราะ <c oughs> กลัว <c oughs> แต่ว่าก็ก็ ก็เตรียมตัวเตรียมใจเรื่องนี้มาด้วยในระดับหนึ่งจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ก็คือผู้กำกับสองคนเขามาเล่าเรื่องราวให้ฟังค่ะมันจะเป็นแอคชั่นฮอร์รอร์แฟมิลี่ o r ฟออเรนก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วยิ่งเป็นโปรดักชันที่เป็นโปรดักชันที่เราไม่คุ้นเคยเป็นได้ผู้ภาษาอังกฤษด,ด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเป็น c h a l l e n จ์ที่รู้สึกว่าย่าน่าจะทำเราสนุกมากๆเป็นหนังวิ่งนีอ่ะ วิ่งหนีทั้งเรื่องค่ะ run every day แล้วก็เหมือนต้องแบบต้องต้องแข็งแรงพอสมควรเพราะว่าในเรื่องเหมือนเหมือนมีครอบครัวแล้วแต่เป็นแบบ young mother ที่ต้องอุ้มเด็กแต่น้องก็ไม่ได้เด็กมากก็คือแบบหนักพอสมควรค่ะก็เลยอย่างเดียวที่เตรียมสำหรับเรื่องนี้ก็คือฟิตร่างกายเพื่อที่จะเล่นแอคชั่นแล้วแล้ว complete ได้ค่ะครั้งแรกที่เจอกันความตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเพราะว่าตอนเด็กๆหนูดูหนังที่เขาเล่น <laughs> อายุไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นแต่ว่าแบบในเพราะว่าเขาก็เด็กมากตอนที่เขาเล่นนอรนน์นียใช่ไหมคะแล้วก็โอ h my god it's the prince <laughs> แล้วก็ชอบหนังสือมากๆ <laughs> <laughs> ก็เลยแบบตื่นเต้นนิดหน่อยคะ่ะเหมือนเขาโดนแบบเทรนมาให้ทุกนาทีทุกแบบโมเมนต์ที่เขาอยู่หน้าเซตเขาแบบ พร้อมอินอยากให้ทําอะไรทําเปลี่ยนบทแค่ไหนให้ข้อมูลมาใหม่แค่ไหนเขาแบบทำได้เลยเอาใจว้าวอันนี้คืออีกสแตนดาร์ดหนึ่งที่เราเห็นเขาแล้วเราก็โอเคเราต้องพร้อมมากๆเหมือนเขาก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าใครให้ทำอะไรเขาทำได้หมดเลยค่ะเง่แง่รู้สึกว่าหนังไทยไม่แพ้หนังฝรั่งแค่เรื่องนี้แบบประสบการณ์มันจะแตกต่างเพราะว่าโปรดักชั่นมันยิ่งใหญ่มาก ด้วยตอนที่ถ่ายเราไม่ค่อยเห็นภาพเพราะว่าเขาจะมาทำในโพสเยอะใช่ไหมคะแบบ CG เรื่องนี้เยอะพอสมควรก็เลยตื่นเต้นว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เขาทำทุกอย่างแบบเสร็จสับออกมามันจะเป็นยังไงคะ